แล้วมีอะไรต่ออีกปะคะ
ไม่มี มีแค่นั้นมิว
แค่นี้เลยเหรอคะ
อะไรกันครับเนี่ย26 ล้านวิว มีไหมมีคลิปไหมมีคลิปไหม มีไหมถ้ามีเปิดมาเลยฮะนี่ฮะ เพื่อนขุดเสร็จแล้วฮะ เอาผัดกันขุดนะ
แ
ผัดแล้ว
ล้วลงเข้าไปเลย
นี่เพื่อนคนแรกโดน
ค่ะ
แล้วก็คงไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเราไปอยู่ตรงนั้นมานะเวลาเพื่อนขุดดินมาเนี่ยดินจะกระเด็นใส่หน้า
เฮ้ยสนุกดีมาลองป่ะ
ใช่
ตอนจังหวะที่ดินมันสาดเข้าหน้าฟินมากเลย
นี่ไงไปตามกันมาใหญ่เลยฮะนะฮะสุนัขเป็นพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์นะ ในภาพจะเห็นมีอยู่3ตัวเขาก็ผัดกันอยู่อย่างเงี้ยฮะผัดกันขุดผัดกันโดนดินใส่หน้า happy มีความสุข26 ล้านวิว ยังไงมันฟินตรงไหนไอ้ดินกระเด็นใส่หน้าเนี่ย
พี่ก๊อฟเลือกพี่ก๊อฟจะขุดหรือจะโดนดินใส่หน้า
ผัดกัน
มิวขุดให้ก่อน
ได้ แล้วพอพี่ดินกระเด็นใส่หน้าเสร็จพี่ไปขุดบ้าง แล้วมิวก็
มิวก็มุดเข้าไปในหลุม มันต้องได้น่ะ 26 ล้านวิวอ่ะ
อะไรอ่ะ งงมากเลยอ่ะ26 ล้านวิว
ใช่